Take หนึ่ง cut หนึ่ง action
Action
สวัสดีครับยัง
สวัสดีครับ
ผมชื่อ
บีเอ็มช่างเราช่างวิทยาค่ะ
มาทำอะไรครับวันนี้มาทำอะไรครับ
มาให้อาหารปลาครับ
เอาให้อาหารปลาปลาอยู่ไหนครับ
นี่ไง
เอาเอาให้มันสิ อย่าเข้าไปใกล้น้ำนะ เออ
อุ้ย
เอาเออ เอาเอาให้อาหารปลาเลยครับ วันนี้ หมดได้ยัง
ยัง
อ่ามาให้มันอีกแล้ว ปลาเยอะเลยปลาเยอะเลย เออว้าว ตัวเบอเริ่มเลยนะนะ ตัวเบอเริ่มเลย มาเร็วมา โอ้ยเขาให้อาหารปลาไม่ได้ให้กิน <laughs> ให้อาหารปลามาเร็ว เออ นั่นแหละถูกต้อง โอ้ตัวเบอเริ่มเลยเห็นไหม สกปรกนะ ระวังตกน้ำนะกลายเป็นเหยื่อปลาเลยนะ ตกน้ำไปอ่ะ นั่นน่ะ สนุกไหม
อือฮึ
สนุกไหมครับ ระวังมันจะตกน้ำนะลูก เออ ตกน้ำ โอเค หมดยังอาหารตาหมดยัง
หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ หมดแล้วก็คัด ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับ บี เอ็ม Channel หน่อยนะครับ สวัสดีครับ